สวัสดีค่ะ ช่องมลนุ่นของเราวันนี้จะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ กับเป็ดตุ๋นค่ะ อยู่แถวถนนเทพารักษ์นะคะ ตรงสี่แยกเทพารักษ์ค่ะ ก็จะมีเป็ดตุ๋นนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวละสามร้อยแปดสิบนะคะ เป็ดตุ๋นของเราก็จะตัวใหญ่มากค่ะ ก็จะมีไส้แก้วด้วยนะคะ ไส้แก้วขายขีดละห้าสิบบาทค่ะ เป็ดตุ๋นเขาก็จะใช้เวลาตุ๋นนานเหมือนกันนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ได้ถามพ่อค้าดูแล้วนะคะ ใช้เวลาตุ๋นนานมากค่ะ เพื่อให้ มันเปื่อยนะคะ ให้ละลายในปากเลยค่ะ เวลาที่เรากินนะคะ ก็จะตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวละสามร้อยแปดสิบนะคะ ครึ่งตัวก็ขายนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตุ๋นอย่างนี้จนกว่ามันจะละลายนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอ่อ คอก็ขายด้วยเหมือนกันนะคะ คอเป็ดตุ๋นนะคะ ขายคอละยี่สิบห้าบาทค่ะ คอใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไส้แก้วนะคะ ไส้แก้วขายขีดละยี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้เป็นคอเป็ดตุ๋นนะคะ ขายคอละยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ด้วยนะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาก็จะตุ๋นปีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นน่องไก่ที่ตุ๋นแล้วนะคะ น่องใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นปีกเป็ดที่ ใช้ตุ๋นนะคะ ถ้าตุ๋นเสร็จ ถ้าตุ๋นเสร็จแล้วเขาจะใส่ในหม้อนี้ไว้นะคะ เตรียมไว้ขายให้ลูกค้าค่ะ เปื่อยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นหม้อที่กำลังตุ๋นนะคะ ก็จะอยู่คู่กันอย่างนี้เลยค่ะ หม้อตุ๋นกับหม้อที่ตุ๋นเสร็จนะคะ พร้อมที่ขายค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเลือดนะคะ เป็นเลือดเป็ดค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายชามละห้าสิบบาทค่ะ พิเศษหกสิบบาทนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือห้าสิบบาทนะคะ จะผสมไก่กับเป็ดค่ะ ต่อไปเป็นเกาเหลาเป็ดนะคะ อันนี้เราสั่งมาทานเองเลยค่ะ เกาเหลาเป็ดก็จะขายที่หกสิบบาทนะคะ เขาก็จะใส่กระเทียมเจียว ใส่หัวหอม ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย ค่ะ แล้วก็จะมาใส่ปีกเป็ดที่ตุ๋นนะคะ มันก็จะเปื่อยมากเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณหกปีกนะคะ หกสิบบาทก็จะได้ประมาณหกปีกค่ะ นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นขนมหวานที่แถมนะคะ ถ้าใครอยากทานก็หยิบได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือมาซื้อ เป็ดตุ๋นนะคะ สามารถที่จะหยิบฟรีได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะพามากินส้มตำนะคะ ก็จะมีปลาดุกย่าง มีตับย่าง มีไก่ย่างนะคะ มีกึ๋นย่างค่ะ ขายถูกๆนะคะ ขายไม้ละสิบบาทค่ะ ถ้าเป็น ไก่ปิ้งก็จะไม้ละสี่สิบห้าบาทนะคะ ปลาดุกขายสามสิบค่ะ ส้มตำขายครกละสามสิบบาทนะคะ ตำแตงตำปลาร้าทุกอย่างค่ะ สามสิบบาท ไข่ปิ้งยี่สิบบาทนะคะ เป็นรถเข็นค่ะ ขายดีมากนะคะในย่านนี้ค่ะ ทำอร่อยด้วยค่ะ สะอาดด้วยนะคะ พ่อค้ากำลังตำส้มตำนะคะ สั่งตำแตงไปค่ะ ครกละสามสิบบาทนะคะ ดูนาฬิกาของพ่อค้านะคะ ใหญ่โตมากเลยค่ะ ส้มตำแซ่บๆค่ะ ครกละสามสิบบาทนะคะ พิกัดอยู่ถนนเทพารักษ์นะคะ ประมาณสักสี่โมงเย็นเขาก็จะมาอยู่แถวสี่แยกเทพารักษ์นะคะ เพื่อนๆก็ไปอุดหนุนได้นะคะ อันนี้เราสั่ง ส้มตำนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปลาร้านี่กลิ่น หอมมากเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ ตำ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  ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขาย หนังไก่ทอดนะคะ ก็จะมีเฟรนช์ฟราย มีกุ้งทอด นะคะ อันนี้เฟรนช์ฟรายค่ะ ขายชุดละยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้เห็ดเข็มทองทอดนะคะ ขายชุดละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นร้านขายกล้วยปิ้งนะคะ กล้วยปิ้งก็จะขายยี่สิบบาทค่ะ ก็จะใส่น้ำเชื่อมให้ด้วยนะคะ หวานๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เขาก็จะย่างช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ อยู่ที่ถนนเทพาค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเขาจะเอาไว้ บนชั้นบนนะคะ เตรียมไว้ขายค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาอุดหนุนก็มาได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขายขนมปังค่ะ มีทุกไส้เลยนะคะ ขายสิบบาทค่ะ มี ขนม ปังทุกอย่างเลยนะคะ สิบบาทค่ะ มีไส้สับปะรด ไส้หมู แดง ไส้หมูหยอง มีทุกอย่างเลยค่ะ สิบบาทนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ